สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า วันนี้พาแวะมาดูสวนน้องเดือนเด้อจ้าเด้อ บ่ได้มาตะโดนตะเหิงแล้วพี่น้อง สวนผักเพิ่นก็ยังงามคือเก่าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวญ้อบ่ได้ลงตึกปลาเด้อจ้า พักผ่อนพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ต่อตอดแข้งสาวญ้อเจ็บ อึบอึบอึบอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> มันอยู่ในเบาะ มันอยู่ในเบาะนั่งในที่ทำงานพี่น้อง จักมาแต่สิใด โชคหมานร่ำรวยจ้ามื้อนี้ <laughs> โดนต่อตอด มาแวะมาคอยสวนน้องเดือนจ้ามื้อนี้พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ พาไปแต่ตึกปลา พามาเบิ่งสวน มาดูผักดูหญ้าดูพริกนะคะ ดูกล้วย นี่จ้ะ กกกล้วยเพิ่นกับพี่น้องพวก นี่ออกเครือแล้วจ้า นี่เบิ่งกล้วย ออกเครือแล้วนี่ กล้วยหอม กล้วยหอมทองพี่น้อง นี่ ออกเครือแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินได้ขายแล้วจ้า โอ้ หมากเผ็ดเพิ่นกับพี่น้องพวก หวยจิล่อจิโป่มพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่แล้วเด้อจ้า ตัวใหญ่แล้ว เป็นปีก นี่ มาย้อนรอย อดีตแต่เก่าแต่ก่อนเรา เราคิดถึง <laughs> ไปสาวญ้อ บัดนี้สิสาวญ้อสิพาไปเบิ่งอัน ว่างสิมาจองที่ตึกปลาพี่น้อง
ไม่ค่อยเห็นเขาลงไปทางนี้
บ่ ลงนี่บ่
บ่ บ่ เขาจะพาลงทางนี้ รถอันนั้นมั้ง รถของกู้ชีพอะ เมื่อวานนี่ก็ว่าสิปลูกตอนแรกก็บ่ได้ปลูก แบกเครื่องสูบน้ำลงมาซอยเพิ่น
น้ำนี่ขึ้นหรือทำเก้าฮะ
รถไหน
บ่ อ่ะคือบอนนี่นะอ่ะมองนี้ก็มีคนตึกได้นี่เห็นบ่
นี่ก็เดี๋ยวตรงนี้ทีแรกว่าบ้องตั้งเครื่องเลยนะ
บ่ก็เลยอันยับไปหั่น โอ้ยมายัดมองเขาเขาก็สิหายหัวแล้วเธอ
โอ้บ่ได้อึดมั่ง มาสอบเบิ่งป่า
ชอบเบิ่งป่า มาหาเลาะเบิ่ง มองตึกป่า
ขนาดสวนอยู่ติดแม่น้ำได้นี่
อันลังอันนั้นเด้ลังที่เขากัดแหน่กัดอันกัดนองนั่นเด้ซะ เนาะมื้ออื่นจังถือสะดุ้งมานำพุจิเลาะ
มันเป็นน้ำพุงด้วยนะคะเป็นโพนนะคะ
เออ
แต่มันดินทรายมาถม
มันก็เลยเป็นโนนทราย
โอ้แต่ก่อนมันกว้าง
นี่พอดีคุณยายกำลังจะลงคุณยายจะลงตึกมองใดเด้อะนะ ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งคุณยายตึกก่อนจากเมื่อจ้า
มานอนพี่ละบะ เฮือนไผสนิ เอาเฮือนตาอ๋อ อ้าวคอยละเว้าเฮือนเจ้า บอก
อยู่ฝั่งนี้พี่น้อง สาวญ้อพามันเลาะเบิ่ง ตึกปลาหิมน้ำพุงเด้อมื้อนี้สาวญ้อบ่ได้ไปย่อห้วยจ้า บ่ไปมื้อนี้ฮะจ้ายันพี่น้องเบื่อเด้อ มาเบิ่งคุณยายยุ่น ยกสะดุ้งริมน้ำพุงพี่น้อง มานอยู่บ่
ประมาณวันนี้หาบ่ได้
ยังบ่ได้บ่
จ้า
จักโตแล้วย้อบ่ได้จักโตแล้ว
หาได้ปลาสามตัว
หัวแข็งบ่
จ้าหัวแข็งน้อย
แข็งน้อย เจ้าคือเดียวทั้งห้วยพ่อบ่
โอ้ยปกติคือเดียวค่ะ
ทีคือเหมาะเจาะคักแท้เนาะ
เออ มันทำไปได้ปลาปลามันอึดแล้ว
ป่าอึดแล้วน้ำแห้งน้ำคอดแทนที่น้ำแห้งระเบ้อป่าถึกเนาะ
โอ้ยแล้วซะ
เออบ่เฮาเนี่ยตอนน้ำลายนั้นบ่
เออ
น้ำลายในตึกทางใดสะ
ตึกนี่แหละ
บ่
มาทางสวนไผ่
เออที่ประจำเลยมันบ่มองนี่
เออประจำสามที่ไปหลบมา
อ๋อเจ้าเป็นบ่1 2 3อันนี้
เออของในโลตัวนะ
บ่
โลตัวเทงนะ
อันนี้ในมองเพิ่นเฮ็ดอันไม้กันไว้นี่ฮะ
เออค่ะ
อืม บ่ได้ลงเนาะมื้อนี้
มันไปห้วยผู้ใด
บ่มาแล้ว
เออ ไปห้วยพอได้เก็บ
จ้ะ ข้อยเมื่อวานนี่หาอยากพอกินก็อยากยาก
โอ้ย ลางเทื่อก็มาก แต่กะย่างเป้าคือในลีเว้าหั่นล่ะ
แม่น มื้อใดมื้อบ่ได้ เจ้าเมื่อวานนี่เจ้าวันศีลพร้อม
บ่ได้มาวาน
ลงไปสะลึง
อันในลีหามาตอนเช้า มื้อเช้านี่หาได้อยู่ โบหา ได้ปลา 2 โล
ปลาหัวแข็งฮะ
เออ ปลาหัวแข็งกลม ปลาหัวแข็ง แล้วก็ปลาตะโก
เราตึกในสาย
ใต้พุ้น
โอ้ ลงไปใต้พุ้น ทางนาเขาต้นพุ้นบ่
นี่ นี่ นี่
เออ ยับลงไปนี่ในโค้งนี่เนาะ เออ บ่
อ๋อ มีแต่ปลาตัว
บ่ มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
เออ มันเอาไป ตัวน้อยตัวใหญ่สลับ มันเอาไปขาย
แต่สิยอแตกจากจากนะ
โอ้
อันฝั่งทางนั้นเด้แม่นผู้ใดตึกสะกันไว้อยู่นะ
อันนั้นเด้ น้ำบ่ให้น้ำไหล แค่นี้แหละ ยอก็ได้
เออ คือเดียว ตุค่อยยอห้วยก็คือนี้ล่ะ
ครับ บ่เห็นแล้วก็พาเดี๋ยวเมือเลย
พุ้นล่ะ เพิ่นถือกับว่าง 10 20 นาที บ่ฮอด
เออ โป่งแล้วกะ
มิด
แล้ว
แม่น
เขาว่าเพิ่นถือแน่กะ 5 โมงครึ่ง
แม่น
นี่มันสิ 5 โมงกว่าแล้ว ยังบ่เห็นแล้ว เพิ่นก็พาเดี๋ยวความเลย แล้วก็พาเดี๋ยวไปเมือนาลีแหละ
ทางเทื่อผัดวันหยุดผัดลงกลางเว็น ผัดลางเทื่อผัดได้อยู่ ลางเทื่อผัดบ่ได้ แล้วแต่มื้อ
ไปเจาะเอากลางเว็นผัดได้ปลาแล้ว ปลาเข็ง
อันลง เพิ่นลงห้วยหะบ่
เออ
เพิ่นลงหม่องใดห้วยหะ
แต่ว่ากกแดงไปพูดแต่สะพานเขา นั่นแหละ
ทางยับขึ้นมาทางนาเขาปุ้ยพี่บ่
เออ
ตุค่อยไปลงห้วยพู้นนาเขายายใจพู้
บ่
จ้ะ นาเขาลุงโนริสพู้
เออ เออ ลงมาเมื่อนั้นตอนเช้าก็ได้บักปลา 10 โต ปลาหัวแข็งกลมนะ เดี๋ยวก็เคาะลงมากับตี 5 ครึ่งแล้วก็ย่อ 30 นาทีก็ว่าแล้วก็
แม่น เออ
บ่ได้
สะดุ้งกับปะไว้พี่เหรอบ่
เอาเมือนำสะดุ้ง เอาตะขามา
เขากัด อันนี้ก็ เออ เขาเอาขึ้นแล้วเนาะ นี่กัดด่างนี่ กัดเฮ็ดหยัง กัดให้ปลามันอันนั้นบ่
กัดเขามาขว้างแห
เออ กัดบ่งขว้างแห
ปลาแล่นนะเขาขว้าง
เออ
บ่มีปลาขึ้นปลาแล่น
นะ
ปลาแล่นปลาขึ้น
จ้า เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เนาะ คืนนี้แหละเนาะ คือเดียว จ้ะ ไป เพิ่นฮ้องแหละ เมือปะเด้อจ้าเด้อ
จ้า จ้า
จ้า มื้อใหม่ มื้อหลังยังสิมาย่อเล่นนำ
พาผู้เลยบ่นาลี
นี่สวนมะเขือเทศของน้องเดือนเด้อจ้า พรุ่งนี้เดี๋ยวมาปลูกใหม่ สาวญ้อสิมาขุดจิล้อมื้ออื่นค่ะ มาสำรวจก่อน เห็นวังสี่ห้าฮูห้าขวยนี่แหละพี่น้อง <laughs> สิได้พอกินอยู่บ่ฮึ เนาะ เดินลุงพด โอ้ย มะเขือพวง เขือพวงจ้า กล้วย ครบจบที่เดียวพี่น้อง เอ้า แม่นอยู่บ่ฮอลแลนด์พี่น้องอันนี้ นี่เริ่มเหลืองแล้วนี่ เอาไว้ขายสุกเลย เดี๋ยวเอ้ยสิไลฟ์ขายให้ดอก พร้อมส่งจ้ะ พร้อมส่ง
บ่มีปัญญาแบกไปละ
เอาไลฟ์ขายคากกเลยแหละเนาะ เฮาก็ดี
อ่ะ ลูกไหนคะ
ใครจะ จ้า ใครจะจองลูกไหนจองมาเลยนะคะ
คือหมากทุเรียนนี่เนาะ
จ้า
จองไว้นะ
นี่พี่น้องนี่ นี่ลูกนี้ใครจะจองนี่ นี่ นี่ ทิ้งข้อความไว้ใต้คอมเมนต์เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิจองเด้อ นี่
เขียนลำดับไว้แล้ว
เขียนลำดับไว้เด้อ สิเอาหน่วยใด เดี๋ยวสาวญ้อส่งจ้า ในเขตเต่างอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า นี่ บ๊ายบาย FC หน่อย เป็นอย่างลูก จ้า อ่ะ ปิดคลิปให้ด้วย
ว่าไม่ได้
<laughs> เป็นนางเอกมาตั้งหลายปี จ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
ว่าบ่เป็นคือบ่าวโมง
จ้า
ต้องไปให้บ่าวโมง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า กดติดตามให้หน่อยเด้อ จ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ